มีคนพูดเสมอว่าการบินไทยเคยรุ่งเรืองเคยเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นนำเป็นรัฐวิสาหกิจที่สร้างกำไรนะครับมายาวนานนะครับแล้วก็เริ่มมามีปัญหา
ใช่
นะฮะแล้วก็ขาดทุนเรื่อยมาปัญหากำไรที่เคยมากก็เริ่มหด แล้วมาถึงกับมีผลขาดทุนอะไรเป็นสาเหตุ
อืม
ผมยกให้สามคำ หนี้สินต่อทุนของการบินไทยเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยนะครับ เราเหลือทุนอยู่ประมาณหมื่นล้าน มีหนี้สินทั้งหมดประมาณ สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้าหมื่นล้านครับ
หนี้สินต่อทุนก็ยี่สิบห้าเท่า มีหนี้สินต่อกระแสเงินสดที่เขาเรียกว่า เอบิด้า ของปีที่แล้วเนี่ยนะครับเจ็ดสิบ เท่า
ครับ
ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ย ผมต้องใช้คำว่าพูดตรงไปตรงมาสถานะการเงินนั้นเนี่ยมันอยู่ในสถานะการเงินที่ไม่สามารถดำรงอยู่ได้แล้ว นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิด มีคนพูดเสมอว่าการบินไทยเคยรุ่งเรืองเคยเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นนำเป็นรัฐวิสาหกิจที่สร้างกำไรนะครับมายาวนานนะครับแล้วก็เริ่มมามีปัญหา
ใช่
นะฮะแล้วก็ขาดทุนเรื่อยมาปัญหากำไรที่เคยมากก็เริ่มหด แล้วมาถึงกับมีผลขาดทุนอะไรเป็นสาเหตุ
อืม
ผมยกให้สามคำคือการบินไทยเนี่ยถามว่ารุ่งเรืองเนี่ยเพราะอะไร
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขามีข้อได้เปรียบอยู่สามข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็น strategic location ทางการบินที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าเวลาคุณจะบินจากตะวันตก
อืม
คือยุโรป
ครับ
ไปตะวันออกสุด คือจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยคุณบินคุณต้องแวะที่หนึ่ง
อืมใช่
นึกออกนะเวลาคุณจะบินจากตะวันตกลงไปใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์คุณก็ต้องแวะที่หนึ่ง
นึกออกครับ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเป็นจุดที่เหมาะที่สุดเลย
ครับ
แล้วเราก็เป็น center ของอาเซียนนึกออกไหมครับ
นึกออกครับ
ประเทศไทยใน strategic location เนี่ยถือว่าสุดยอด
ใช่
แต่ โลกเปลี่ยน
ใช่
วันนี้นะครับคุณบินโตเกียวลอนดอนคุณไม่ต้องแวะแล้ว
ใช่
เพราะเทคโนโลยีมันทำให้โลกเปลี่ยนโลกมันเล็กลงแต่ลงใต้นี่ต้องยังต้องแวะนะครับ
คือ ครับ ครับ
ลงใต้เนี่ยยังต้องแวะนะจากยุโรปจะบินออสเตรเลียเนี่ยแต่ว่าเรามันเกิด คู่แข่งขึ้นมาคือสิงคโปร์มาเลย
อืม
แต่คู่แข่งสำคัญอีกสามเมือง นึกออกไหมครับ
ครับ
ดูไบอาบูดาบี
ดูไบ ใช่
โดฮา สามเมืองนั้นเขาก็จะดูด
อืม
คู่แข่งนั้นการบินไทยก็เลยจากที่อยู่ใน location ที่ดีที่สุด นะครับก็กลายเป็นก็ยังดีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่ความเหนือความได้เปรียบมันถอย
ครับ
ข้อที่สอง คือต้นทุน
ครับ
เราเนี่ย ทำสายการบินพรีเมียมที่แข่งกับสายการบินชั้นนำของโลกเรา top สิบ มาตลอดปัจจุบันก็ยังอยู่แถวนั้น ตกไปก็สิบเอ็ด สิบสอง แต่เราเนี่ยอยู่ในประเทศที่ค่าครองชีพ ค่อนข้างต่ำ นั่นโดยหลักแล้วต้นทุนเราจะได้เปรียบ ค่าคนก็ถูกกว่านึกออกไหมครับ
นึกออกครับ
ค่า วัตถุดิบอะไรถูกกว่าหมดแต่โลกมันเปลี่ยน นะครับประเทศไทยก็มีฐานะที่ดีขึ้นคนก็แพงขึ้น แล้วโลกเนี่ยเขาก็พัฒนาสิ่งเขาเรียกว่า global procurement system โดยเฉพาะสำหรับ airline คือเขาไม่จำเป็นต้องซื้อจาก home base มันเป็น อุตสาหกรรมโลจิสติกอยู่แล้วไอ้ถูกก็คือ
ที่ไหนก็ได้ ครับ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังจะได้เห็นภาพ อย่างเนื้อเนี่ย airline ที่ดีๆเนี่ยเขาจะประมูลทุกอาทิตย์ เนื้ออาร์เจนตินาถูกก็ซื้ออาร์เจนตินาออสเตรเลียถูกก็ซื้อออสเตรเลีย
อืม ครับ
การบินไทยประมูลปีละครั้ง
อืม
ผมก็ถามเคยถามเขาว่าทำไมประมูลปีละครั้ง เขาบอกว่า มันสะดวกดีจะได้ผลักภาระให้ซัพพลายเออร์ไปผมบอกภาระอะไรมันรวยจะตายไอ้เจ้าเนี้ย มันได้ทุกปีเลยจะทอนให้เห็นเพราะระบบทั้งหลายของเราเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาตามอันที่สามคือวัฒนธรรมการให้บริการ
ค่ะ ครับ
คุณเชื่อไหมครับคนไทยนี่จนวันนี้ผมยังไม่บินสายอื่นเลย แพงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยอมจ่ายมาตลอด เพราะว่าวัฒนธรรมการบริการแผนกที่ training ลูกเรือแผนกที่คอยควบคุมคุณภาพนี่จนวันนี้ก็ยังถือว่าสุดยอดแต่ ความสุดยอดที่ห่างกันเยอะๆมันเริ่มแคบลงเพราะคนอื่นเขาฝึกได้นะฮะไอ้หมวยกระดกกระเดก ไต้หวันเดี๋ยวนี้โอ้ยเขาก็นิ่มนวลเหมือนกันสาวสิงคโปร์ ให้แต่งงานด้วยผมไม่เอา
<laughs>
แต่เป็นแอร์เนี่ยเขาก็ service ได้ดีเขา train ได้ดีมาก
คือทั้งหมดเนี้ยตอนที่เคยได้เปรียบมาก่อน ตอนนี้ทุกคนก็แข่งขันได้
มันแคบลง
ครับ
Low cost airline อันนี้น่าสนใจมาก หลักการเนี่ยมัน simple มากนะครับคือขายของที่ลูกค้าอยากซื้อเท่านั้น ไม่ยัดเยียดเอาของที่เขาไม่อยากได้ไปขายเขาผมยกตัวอย่างเช่นคนบินโดยเฉพาะสั้นๆเนี่ยเขาต้องการอะไรครับเขาต้องการแค่ตรงเวลา
ครับ
เร็ว
ใช่
ปลอดภัย
ใช่
นึกออกไหมครับ Low cost airline ถึงเกิดขึ้นนะครับเพื่อตอบสามอันนี้ คนบินสั้นๆเขาไม่ต้องการ เก้าอี้กว้างๆ เขาไม่ต้องการอาหารบนเครื่อง
<chuckles> ใช่
กูกินข้าวแกงที่สนามบินอร่อยกว่าถูกกว่าเยอะ เสิร์ฟบนเครื่องนี่แพงมากนะครับ
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเขาก็ให้แค่นี้แหละ แล้วถ้าเอาเพิ่มจากนี้เขามีให้แต่เก็บตังค์
ครับ
นะไอ้ premium airline นี่มันเลยโดน low cost airline นี่กินเพราะต้นทุนเนี่ยต่างกันเป็นเท่าตัวนะครับ
ครับ
low cost airline ก็มากินตลาด economy
อืม
โดยแล้วการบินไทยดันไปวาง position ที่จะแข่ง economy คือ
อืม
ไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือว่าก็ทำทำไปคุณเคนขึ้นการบินไทยคุณเคนจะเห็น ว่าที่นั่ง economy ของเราเนี่ยมีจำนวนหลายเท่าตัวของที่นั่งของธุรกิจจะต่างกับพวกพรีเมียมจริงๆอย่างสิงคโปร์แอร์ไลน์คาเธ่ย์แปซิฟิกอย่างสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็มักจะเป็นธุรกิจกับชั้นหนึ่งสักครึ่งลำ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
แล้วถึงจะเป็น economy ของเราเนี่ยดันไป เน้น economy เก่งมากเลยนะครับการบินไทยเป็นสายการบินอันดับหนึ่งในเรื่อง economy ผู้โดยสารชอบมากเก้าอี้กว้าง entertainment ก็ดีอาหารใช้ได้แต่คุณเราไปจับตลาดของคนที่ ต้องการของดีแต่ไม่มีกำลังจะจ่าย
ใช่ ใช่
นึกออกไหมครับ
คือเราไป positioning ตัวเองผิดไปนิดหนึ่ง
แต่คนคนพวกนี้
อืม
เขาชอบแต่พอเขาชอบเขาโหวตให้คุณแหละ
ครับ
แต่ตอนเลือกนี่เขาดูราคาอย่างเดียว ผมใช้คำว่าวาง position ก็ผิด ผมยกตัวอย่างไหนๆพูดเรื่องนี้จะได้สะท้อนว่าสายการบินมัน operate ยาก อย่างเราบิน เอ สามแปดศูนย์ ไปปารีสลอนดอน แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะครับ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับสล็อตการบินไทยนี่ถือว่าดีที่สุด
ใช่
เพราะคุณออกเที่ยงคืนถึงเช้า
ใช่ นอนตื่นมาพอดีเลย
ออกบ่ายออกบ่ายสามถึงเช้าเป็นสล็อตที่เขาเรียกว่าดีแบบสุดยอดแต่คุณรู้ไหมว่าสล็อตนั้นเนี่ยมันทำให้ คุณเนี่ยต้องเอา เอ สามแปดศูนย์ ซึ่ง จุได้ห้าร้อยที่ ลำละหมื่นล้าน ไปจอดทิ้งอยู่แปดชั่วโมง
อืม
เพื่อที่จะเอาสล็อตที่ดีที่สุดความที่มันเป็น เอ สามแปดศูนย์ ลำเบลเลอร์คุณจะบินสั้นๆก็ไม่ได้ มันไม่รู้จะหาคนที่ไหนห้าร้อยคนมานั่ง ระหว่างรอคุณก็จอดเฉยๆ เครื่องบินนี่สำคัญมากนะครับลำหนึ่งมันหลายพันล้านเป็นหมื่นล้าน คุณไปจอดทิ้งวันละแปดชั่วโมงนี่ ต้นทุน ไม่รู้เท่าไหร่อาจจะคุ้ม ถ้าครึ่งลำของคุณเป็น Business Class
เข้าใจ
แต่คุณดันสามในสี่เป็น Economy อีก
ครับ
ยกตัวเลขให้ดูตัวหนึ่ง ไตรมาสสาม การบินไทยเนี่ยนะครับ มียอดขาย สี่หมื่นห้าพัน ล้านขาดทุน สี่พันหกร้อย ล้าน
อืม
แต่ตัวเลขที่ประกาศดีๆเก่าประกาศแล้วผมชื่นชมนะคือเป็นครั้งแรกที่ load factor ขึ้นไปถึง แปดสิบ
อ๋อ
ปกติอยู่ เจ็ดหก เจ็ดห้า
ครับ
แต่ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ มีความหมายได้สอง ข้อเองความหมายก็คือแค่นี้เองครับคุณขายถูกเกินไป หรือต้นทุนคุณสูงเกินไป
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
เพราะ ถ้า ถ้าสองตัวนี้ถูกต้อง break even load factor ของคุณคือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่
ซึ่งไอ้ที่ผมเอ่ยมาดีที่สุดในโลกก็ไม่ถึง
ใช่ใช่
สิงคโปร์แอร์ไลน์ที่กำไร ไตรมาสเดียวกันกำไร ห้าพัน ล้านเขาประกาศว่า load factor เขา แปดสิบเอ็ด ดีกว่าเรานิดเดียวแต่เขากำไร
อืม
ห้าพัน เราขาดทุน สี่พันห้าร้อย เนี่ย มันแปลว่าต้นทุนเราสูง
ครับ
หรือไม่ก็ขายถูก
ใช่
คุณว่าเป็นอันไหนจริงๆพอผมไปเช็ค
สองอย่าง แล้วก็ ครับ
มันทั้งสองอัน
ทั้งสองอันเลย
รู้ไหมครับเพราะว่า อันที่หนึ่งถ้าเราบอกว่าเพราะขายถูกนี่คนจะโห่ถูกไหมเพราะใครเช็คราคาทีไรก็แพงที่สุดทุกที
ใช่เพราะคนคน คนรู้สึกว่าตั๋วแพงแล้วใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขา dump ราคา เขาพยายามเพิ่ม
อืม
load factor แต่เขาไม่ได้ dump ให้ พวกคุณที่เข้าไปจองนะเขา dump ให้เอเย่น
อ๋อ
โอเคครับ
ครับ
นั้นคนคือคนซื้อสุดท้ายอาจจะไม่ถูก แต่การบินไทยได้ถูก
อืม อืม
พอนี้ก่อนนี่คือระบบการขายที่เอเย่นต์มีครอบงำอยู่ตลอด
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญมายาวนาน
เข้า ครับ
ยังไงก็ต้องพึ่งเอเย่นต์ นะและเอเย่นต์ก็รวยเอารวยเอาไปคนไทยจะเจอปัญหาที่บ่นกันเยอะเช่น จองตั๋วไม่มี แต่พอขึ้นไป ว่างเต็มเลย
ใช่
โดยเฉพาะพวก business class first class
ครับ
มันมาเพราะอะไรไหมเพราะเอเย่นต์เอาไปล็อกไว้ก่อน
อืม
แล้วก็มาบอกวันสุดท้ายว่าเฮ้ยขายไม่ได้ว่ะมึงเอาคืนไปไอ้นี่ก็ขายไม่ทันแล้วนี่คือปัญหาโลกแตกเกี่ยวกับเอเย่นต์อันที่สองก็คือต้นทุนที่สำคัญเนี่ย
ครับ
คือต้นทุน fixed cost ที่ซื้อเขาเรียก strategic procurement
อืม
ก็คือพวกเครื่องบินพวกลงทุนขนาดใหญ่การตั้งฮับ
ครับ
นะฮะพวกต้นทุนเก้าอี้ อุปกรณ์ในเครื่องพวกนี้แพงมากนะครับเครื่องบินทั้งโลกมีสองยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่งมีอย่างมากก็ห้าแบบสรุปในโลกนี้มีเครื่องบินให้คุณเลือกซื้อสิบแบบ จากสองเจ้า
ครับ
แต่ ทั้ง Airbus ทั้ง Boeing มีเอเย่นต์ประจำการบินไทยไม่มีใครเขาไปซื้อผ่านเอเย่นต์หรอก
ครับ
ผมนั่งบอร์ดผมยังถามผู้บริหารเลยว่าทำไมเราต้องมีเอเย่นต์
อืม
ทำไมคุณพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเหรอ คุยตรงไม่ได้
อืม
เขาบอกว่าจำเป็นจะต้องมีเพื่ออำนวยความสะดวกผมแปลไม่ออกหรอก
ครับ
อันเนี้ย อันนี้ผมยกเฉพาะเครื่องบินนะเก้าอี้
ครับ
ของในเครื่องทุกอันมีเอเย่นต์หมด
ทั้งที่จริงๆใช่ทั้งที่จริง
เก้าอี้ทั้งโลกก็มีอยู่หกเจ็ดยี่ห้อเอง
ๆ มีไม่กี่รุ่น ไม่กี่ยี่ห้อที่สาม สามารถติดต่อได้
มีอยู่หกเจ็ดยี่ห้อเอง
อืม
นะแต่เขามีเอเย่นต์ประจำการบินไทยหมดแล้วครับ
ครับ
ขอโทษนะไม่อยากจะสร้างศัตรู ไม่จะเอเย่นต์ทุกอย่างเลยนะครับที่ซื้อ
อา
มีคนที่จะคอยจัดการการซื้อ และในนั้นไม่น้อยเป็นอดีตผู้บริหาร ผมเสนอว่าจากฐานะการเงินปัจจุบันเนี่ย เข้ากระบวนการล้มละลายได้เขาใช้คำกฎหมายเขาเรียกงี้เข้ากระบวนการฟื้นฟูภายใต้กฎหมายล้มละลาย มันจะทำให้เจ้าหนี้อื่นต้อง stand still แล้วมาประชุมปรึกษาหารือกัน
อืม อืม
ขอ haircut ก็ได้
อืม
เพราะถ้าไม่ haircut เราไม่ให้
อืม
ขอ prefer ก็ได้
อืม
เช่นปกตินะฮะในกระบวนการฟื้นฟูเนี่ยรัฐ ซึ่งเป็นคนใส่เงินคนสุดท้ายเนี่ย มีอำนาจต่อรองเยอะมากสามารถต่อรองว่าขอเอาออกก่อนก็ได้ คือมีเงินต้องใช้กูก่อนถ้าเผื่อผู้ถือหุ้นอื่นอยากใส่เชิญเลยครับ
อืม
ให้เขาใส่ได้
อืม
บ้างแต่มันต้องเป็นผู้ให้กู้